คำนี้
เพลงอะไร
คำแรกถ้า
ถ้า
หากรักนี้
โอ้ย
ไม่บอกไม่พูดไม่กล่าว
ไม่พูดไม่กล่าว ไม่ถูก
ไม่ถูกเหรอเงียบทำไมอ่ะ
ไม่ถูกเหรอโอ้
คำที่สองคิด
ถ้าคิดที่ดีโลกนี้ประหลาด
โอ้โหเก่าเกิน
เพลง
คำที่สามนะถึง
เพลงเก่าเพลงใหม่
เพลงเก่าที่ร้องประกวดใน The Voice ไปคำที่สี่แล้วกัน
อ่ะ
เธอ
เป็นเพลงเร็วเพลงช้านะ
เพลงช้า
ซาโอปะ
เป็นเพลง เศร้า
คนร้องเป็นผู้หญิงผู้ชาย
เป็นผู้หญิง
ไม่ถามชื่อเพลงเลยเหรอ
คำที่ห้ามากเพลงมันจะเอื้อนๆหน่อย
ถ้า
หากคิดถึงเอา
อันนี้ยานพี่ไม่เอื้อนแล้ว
<laughs> อันนี้ยานเหรอยอมยังอ่ะพี่ยอมแล้วนะ
นี่รู้ทุกอย่างแล้วนะ
ยอม
ใครรู้บอกหน่อยไม่รู้เว้ย
โอ้ย
ตรงเนี้ยเอามาร้องก็คือคริสติน่าแซ่แต่ผู้ที่ได้ The Voice 4,000 สมัย
เออเขาเดินเท้ามาจากอังกฤษเพื่อมาแข่ง The Voice ประเทศไทยแต่ว่าพอเดินเท้าก็เลยมาไม่ทันก็เลยต้องมาแข่งรอบ
The Voice
Charity แทนเป็นไงล่ะข้อมูลแน่นเวอร์แต่
ไม่รู้
เออ